สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราทั้งหมดเนี่ยก็จะมาร่วมกันในการสรุปเรื่องวรรณคดีและวรรณกรรม เรื่องแรกที่เราเรียนกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หนูจำได้ไหมคะว่าหนูเรียนเรื่องอะไรไป อะไรนะ สังข์ทองใช่ไหมคะ วรรณคดีหน่วยที่ 1 ของเราก็คือบทละครนอกเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์นั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ โดยตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ ก็มีดังนี้ ถ้าใครอยากทราบนะคะ หนูสต็อปคลิปเอาไว้ แล้วก็อ่าน ซึ่งในส่วนนี้นะคะ คุณครูจะขอข้ามตัวชี้วัดไปก่อนนะ นั่นคือสิ่งที่หนูควรรู้หลังจากที่หนูเนี่ยเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมาสรุปร่วมกันในเรื่องของพระราชประวัติ บทนำเรื่อง เนื้อเรื่องย่อนะคะ ตัวบทละครนอกของเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ ศัพท์น่ารู้ประจำบท และถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะ ร่วมกันสรุปคุณค่าและข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ด้วยกันนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหานะคะ เรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์เนี่ยต้องรู้จักใครก่อน รู้จักผู้แต่งเรื่องนี้นั่นเองนะคะ โดยพระราชประวัตินะคะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ซึ่งถือเป็นผู้พระราชนิพนธ์นะคะ บทละครนอกเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ที่เราเรียนมาเนี่ย พระองค์ทรงเป็นถึงพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่สองของราชวงศ์จักรีค่ะ ซึ่งพระองค์เนี่ยเกิดขึ้นมานะคะ โดยเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ กับสมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชินีค่ะ พระองค์นะคะทรงมีพระนามเดิมว่าฉิมนะคะ เป็นผู้ที่มีความสนใจในด้านอักษรศาสตร์มาก จึงได้สนับสนุนการกวีเป็นพิเศษนะคะ โดยพระองค์เองนั้นก็ได้มีผลงานกวีของพระองค์ในพระราชนิพนธ์เนี่ยหลายเรื่องด้วยกันนะคะ เช่น บทละครในเรื่องอิเหนา รามเกียรติ์ บทละครนอกก็คือชัยเชษฐ์คาวีไกรทองเป็นต้นค่ะ โดยหลังจากที่พระองค์ทรงสวรรคตไปแล้วนะคะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายูเนสโกนะคะ องค์การยูเนสโกเนี่ยได้ทรงยกย่องพระองค์ให้เป็นถึงกวีสำคัญของโลกในปี 2511 ค่ะ โดยในบทละครนอกเรื่องสังข์ทองนะคะ บทละครนอกก็คือเป็นบทที่เป็นละครที่มีนักแสดงเนี่ยมาเล่นให้ อยู่นอกรั้วนอกวังนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยได้รับชมได้ด้วย โดยเรื่องสังข์ทองเนี่ยเป็นบทละครนอกใช่ไหม เดิมเนี่ยเนื้อเรื่องของเขานะคะ เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่อยู่ในปัญญาสชาดก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปัญญาสชาดกนะคะ ซึ่งจะมีชาดกทั้งหมดเนี่ย50 เรื่องที่แต่งถึงการพรรณนาการเกิดเพื่อสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ก่อนที่ในชาติปัจจุบันนะคะ จะได้ตรัสรู้ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าในศาสนาพุทธนั่นเองค่ะ แล้วก็จะนำมาแต่งเป็นบทละครนะคะ เพื่อใช้ในการเล่นละครนอกในตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ จนต่อมาเนี่ยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ก็ได้ทรงนิพนธ์บทละครเรื่องสังข์ทองนี้ขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อใช้เป็นบทละครนอกของหลวงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องย่อก่อนที่จะถึงตอนกำเนิดพระสังนะคะ โดยบทละครนอกเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ กล่าวถึงท้าวยศวิมลค่ะ ซึ่งพระองค์เนี่ยได้เป็นกษัตริย์ที่ครองอยู่เมืองยศวิมลนะคะ พระองค์เนี่ยทรงมีพระมเหสีถึง2พระองค์ด้วยกัน คือ 1. นางจันเทวีและ 2. นางจันทาเทวีค่ะ แต่ว่าถึงจะมีภรรยาถึง2ใช่ไหม แต่พระองค์ก็ยังคงไม่มีพระโอรสสืบบัลลังก์ค่ะ พระองค์เนี่ยมีความต้องการพระโอรสมาก ก็เลยได้เหมือนพวกเราใช่ไหม อยากได้อะไรมากๆก็จะต้องบนบานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ พระองค์ก็เช่นกันค่ะ พระองค์ก็จึงได้บำเพ็ญศีลให้ตัวเองเนี่ย มีบุญญาธิการมากขึ้นใช่ไหม แล้วก็ไปบนบานกับเทพไทยค่ะ เพื่อขอให้ตัวเองเนี่ยได้พระโอรส เพื่อสืบบัลลังก์ต่อไป หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานนะคะ พระองค์ก็ได้ทรงพระสุบินค่ะ พระสุบินก็คือหลับแล้วก็ฝันไป โดยพระองค์เนี่ยได้ฉวยพระอาทิตย์ไว้ได้ในพระหัตถ์ขวา ส่วนพระหัตถ์ซ้ายของพระองค์นั้นก็จะคว้าได้ดวงดาวนั่นเองค่ะ ซึ่ง เมื่อพระองค์ตื่นขึ้นมานะคะ ก็หนักใจมากเลย แล้วก็นำความฝันนั้นเนี่ยไปปรึกษากับโหรค่ะ โหรประจำพระองค์ก็ได้ทำนายให้ค่ะว่าเพราะเป็นความฝันแบบนี้เนี่ยเนื้อหามันหมายถึงอะไร เป็นการทำนายว่าพระมเหสีของพระองค์ทั้งสองนั้นจะตั้งครรภ์ค่ะ โดยนางจันเทวีนั้นพระมเหสีที่เป็นฝ่ายขวานะคะ ก็จะให้กำเนิดพระโอรสที่มีปุญญาธิการ ส่วนนางจันทาเทวี พระมเหสีฝ่ายซ้ายจะให้กำเนิดพระธิดา ซึ่ง ต่อมานะคะเมื่อเวลาผ่านไป นางจันเทวีก็ได้ประสูติพระโอรสจริงๆค่ะ แต่ ด้วยเป็นหอยสังนะคะ เนื่องมาจากกรรมเก่าของนางนั่นเอง นางจันทาเทวีก็เลยมีจิตคิดริษยาว่าตนเองนั้นไม่ได้โอรสเหมือนกับเขานะคะ จึงให้การติดสินบนกับโหร ให้โหรเนี่ยช่วยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำนายว่าพระราชโอรสซึ่งเป็นหอยสังเนี่ยเป็นกาลกินีต่อบ้านเมืองค่ะ ถ้ายังมีอยู่ในบ้านเมืองนั้นก็จะไม่ดีต่อพระองค์แล้วก็ไม่ดีต่อบ้านเมืองเราแน่ๆ ท้าวยศวิมลได้ยินดังนั้นนะคะ เชื่อไหม เชื่อไหมคะ เชื่อสิ หลงเชื่อจับใจเลย แล้วก็หาทางบอกขับไล่นางจันเทวีกับลูกนั้นออกจากเมืองค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะส่งคลิปฝึกอ่านบทละครนอกแบบทำนองเสนาะนะคะ ให้นักเรียนทั้งบทที่มีในหนังสือเลยนะ เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้ในกลุ่มไลน์นะคะ หลังจากที่เราฝึกอ่านทำนองเสนาะทั้งเนื้อเรื่องกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคุณครูจะช่วยกันสรุปเนื้อเรื่องบทละครนอกเรื่องสังข์ทองในตอนกำเนิดพระสังข์ค่ะ โดยนะคะ เนื้อหาของเรื่องทั้งหมดที่เราอ่านมากันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มจากการที่นางจันเทวีที่มีลูกออกมาเป็นพระสังใช่ไหม เป็นหอยสังและถูกขับไล่ออกมาจากเมืองนะคะ จึงได้ระเหตุออกมาแล้วก็ไม่มีที่ไปใช่ไหมคะ จึงได้เจอกับตายายแล้วก็ขออยู่อาศัยกับพวกเขาภายในป่านะคะ โดยพระนางเนี่ยอยู่ก็อยู่อย่างยากลำบากใช่ไหม ต้องอาศัยหาเลี้ยงชีพโดยหาของป่านะคะ ไปขายเพื่อเลี้ยงชีพนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไป 5 ปีนะคะ เทวดาเนี่ยจึงได้ดลบันดาลให้มีไก่ป่าเนี่ยมากินข้าวที่พระนางตากไว้เพื่อยังชีพ โดยพระสังเนี่ยก็เลยยอมนะคะที่จะออกมาจากหอยสังค่ะ เพื่อช่วยไล่ไก่ที่มากินข้าวของพระแม่ใช่ไหม เมื่อพระนางรู้เนี่ยว่าพระสังเป็นคนนะคะ แอบเห็นเข้า รู้ว่าพระสังเป็นคนที่อยู่ในหอยสังใช่ไหม ก็ดีใจมากเลย แล้วก็หาทางที่จะทุบพระสังหอยสังเนี่ยค่ะ ทิ้งไปเพื่อไม่ให้พระสังนั้นกลับเข้าไปในหอยได้อีกค่ะ พระนางก็เลยจัดการทุบเปลือกหอยสังแตกตรงนั้นเลยค่ะ ตายายที่ได้เห็นว่าพระสังเป็นคนเนี่ยก็ได้ปลื้มปิติไปด้วยนะคะ ที่พระนางจันเทวีเนี่ยได้ลูกชายจริงๆกลับคืนมา ในส่วนของคำศัพท์น่ารู้นะคะที่ นักเรียนเนี่ย เรียนในบทนี้นะคะ ก็มีคำศัพท์น่ารู้มากมายเลย เดี๋ยวหนูไปดูเองนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเรียนบทของคำราชาศัพท์เนี่ยคุณครูก็ให้หนูท่องคำศัพท์น่ารู้ที่เป็นคำราชาศัพท์ที่นักเรียนสนใจมาบ้างแล้วใช่ไหม ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกัน ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะจะพูดถึงว่าการเข้าใจในความหมายของถ้อยคำในบทสำนวนการอ่านวรรณคดีต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เราเองนั้นเข้าใจเรื่องราวของวรรณคดีที่กำลังเล่าถึงได้ละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างในตัวอย่างนี้นะคะก็คือ เสนีที่ได้กินสินบน ขัดสนด้วยคนเขามากมาย จะฆ่าเทวีก็มิได้ มารยาว่าไปดังใจหมาย ไหนไหนไม่พ้นเป็นคนตาย จะลองดาบกรายเล่มนี้ดู เพื่อนกันช่วยฉุดยุดไว้ ผิดไปไม่ได้อย่าจู่ลู่ ตามกรรมตามเวรนางโฉมตรู จู่ลู่จะพากันวุ่นวาย โดยบทเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นการที่ อธิบายถึงความหมายว่าทหารเนี่ยที่ได้รับสินบนมานะคะ ให้ตามฆ่านางจันเทวีนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการได้สำเร็จค่ะ เนื่องว่าในที่นั้นเนี่ยมีคนอยู่เยอะ ก็เลยทำเป็นพูดจาดูถูก แล้วก็ทำท่าทีว่าจะใช้ดาบเนี่ยในการฟันนางไป แต่เพื่อนทหารด้วยกันนะคะเนี่ยช่วยกันห้ามไว้นะคะ ห้ามไม่ให้ทำเกินเลยถึงขั้นฆ่านาง เนื่องจากว่าเกรงว่าการกระทำนั้นจะทำให้เดือดร้อนกันทั้งหมดในภายหลังค่ะ เมื่อนั้นพระกุมารเยี่ยมหอยแลหา ไม่แจ้งว่าองค์พระมารดา แฝงฝาคอยอยู่ไม่รู้กาย สงัดเงียบผู้คนไม่พูดจา เล็ดลอดออกมาแล้วผันผาย นั่งที่นอกชานสำราญกาย เก็บกรวดทรายเล่นไม่รู้ตัว โดยบทนี้นะคะ เล่าให้ฟังหมายถึงว่าพระสังเนี่ย แอบโผล่หน้าออกมาจากหอยสังใช่ไหมชะโงกไปชะโงกมาเหลียวดูสถานการณ์โดยรอบนะคะ เห็นว่าไม่มีใครอยู่ โดยตัวเองเนี่ยไม่รู้เลยว่านางจันเทวีที่เป็นแม่เนี่ยแอบซุ่มคอยดูตัวเองอยู่นะคะ หลังเห็นว่าไม่มีใครเนี่ย ก็เลยออกมาจากหอยสังค่ะ แล้วก็เดินไปเก็บกวาดทรายมานั่งเล่นอยู่ที่นอกชานโดยความสบายใจเลย เรามาดูในส่วนของคุณค่าและข้อคิดที่ได้จากเรื่องกันนะคะ มาดูก่อนคุณค่าด้านวรรณศิลป์ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ของเรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีสัมผัสในเกือบของทุกวรรคเลย ซึ่งจะทำให้จังหวะของการอ่านกลอนนั้นมีความไพเราะเพราะพริ้งมากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นได้จากตัวอย่างของคำประพันธ์ที่ยกมาดังนี้นะคะ สวมสอดกอดบาทพระมารดา ซบเกศาพลางทางร้องไห้ แม่ต่อยสังข์แตกแหลกไป ร่ำไรเสียดายไม่วายคิด เหมือนแม่ฆ่าลูกให้ม้วยมร มารดรไม่รักแต่สักนิด เหมือนแม่ต่อยสังข์ดั่งชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วัน มาดูตรงนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยบทยังมีคุณค่าทางด้านปัญญาด้วย ที่จะสอนให้เราไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างเช่น การฟังสิ่งใดก็ควรที่จะใช้ปัญญาประกอบไปด้วยเหตุผล ในการไตร่ตรองนะคะ จะไม่ควรใช้อารมณ์นะคะ จากตัวอย่างของคำประพันธ์ดังนี้นะคะ ในส่วนของคุณค่าทางอารมณ์นะคะ อ่านแล้วทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆนะคะ อย่างในบทนี้เนี่ย การอ่านก็จะทำให้เกิดความสงสารเห็นใจ เศร้าใจนะคะ จากคำประพันธ์ตัดพ้อแบบนี้นะคะ ว่าพลางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อยดังฝอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียยังแล้ว พระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้า จะไม่คืนคงอย่าสงกา มิได้รองฝ่าพระบาทไป จากการอ่านเรื่องนี้ทุกคนคิดว่ามีข้อคิดอะไรบ้างคะ ข้อคิดที่ได้รับจากเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ในรอบนี้เนี่ย ทำให้เรารู้ว่า ผู้เป็นลูกนั้นสามารถที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ได้เสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องรอโตก่อนใช่ไหม แม้กระทั่งสังข์ทองที่เขาเป็นเด็กอายุ 5 ขวบ เขาก็ยัง แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ของเขาได้นะคะ โดยการ ทำไมคะ ไปไล่ใช่ไหม เจ้าไก่ที่มาจิกข้าวที่แม่ตากไว้ ในขณะที่แม่ไม่อยู่นั่นเองค่ะ หนูเองที่โตกว่าเขาเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้เสมอเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอว่าเราจะต้องโตก่อนนะอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ช่วยแม่ได้ถูกไหมคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ทั้งนั้นเลย และการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น การช่วยเหลือพ่อแม่นะคะทำงานบ้านเท่าที่ทำได้ คุณพ่อคุณแม่เหนื่อยมาจากการทำงานใช่ไหม เราก็อาจจะช่วยดูแลบ้านตอนนี้ใช่ไหมคะ ที่ยังอยู่ที่บ้านและให้บริการความสะดวกสบายในบ้าน เช่นเอาน้ำเย็นๆให้กินสักแก้วหนึ่งใช่ไหมคะ เมื่อคุณแม่กลับมาถึง หรือว่าอาจจะช่วยซักผ้า ช่วยตากผ้า ช่วยถูบ้าน ช่วยล้างจานก็ได้ ช่วยกันนะคะทำให้คุณแม่เนี่ยชื่นใจ แล้วก็ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปใช่ปะ ใครทำแล้วบ้างยกมือขึ้นค่ะ โอเค เก่งมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปความรู้ที่ได้จากบทละครนอกเรื่องสังข์ทองตอนกำเนิดพระสังข์ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความรักของแม่นะคะ ที่มีต่อลูก ไม่ว่าลูกจะเกิดเป็นพระสังข์ใช่ไหมนางก็ไม่ได้ทอดทิ้งใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแลประคบประหงมเป็นอย่างดี จนลูกเติบใหญ่ แต่ว่าไม่ว่าจะลักษณะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเขาจะไม่ใช่คนใช่ไหม มีรูปร่างลักษณะภายนอกเป็นหอยสังข์แม่ก็ยังดูแลดีๆใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะ ด้วยพระสังข์เองที่ ตัวเองเนี่ยเป็นลูก ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆใช่ไหม ดูแลแล้วก็แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่นะคะ ในทุกครั้งที่มีโอกาสช่วยในการแบ่งเบาภาระของแม่เท่าที่เด็กคนหนึ่งเนี่ยจะทำได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็เอาเยี่ยงอย่างนะ หนูเองก็ควรที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะที่ดีที่เราเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ เดี๋ยวเรามาทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบบรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันนะคะไหนลองฝึกฝีมือสักนิดนึงเนาะ ในการทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ มาดูข้อที่1ค่ะ สังข์ทองเป็นละครที่เล่นกันมาตั้งแต่สมัยใด ลองทำดูนะคะ ทำไปก่อน สุโขทัย อยุธยา ธนบุรี หรือว่าสมัยรัตนโกสินทร์ เราตอบใส่สมุดเลยค่ะ ข้อที่2นะคะ กษัตริย์องค์ใดที่พระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังข์ทองขึ้นมาใหม่ ตอบสมเด็จพระ ตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่3ค่ะ เพราะเหตุใดนางจันเทวีจึงคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังข์ กรรมเก่าอธิษฐานไว้ ถูกสับเปลี่ยนทารก หรือนางจันเทวีมีชาติกำเนิดเดิมเป็นหอยสังข์ 4. พระสังออกมาจากหอยสังเพราะเหตุใด 1. อยากเที่ยวเล่นดูโลกภายนอก 2. เทวดามาช่วยให้ออกจากสังได้ 3. มาช่วยไล่ไก่ป่าที่มากินข้าวของมารดา 4. เติบโตขึ้นมากไม่สามารถอยู่ในหอยสังได้อีกต่อไป ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อใดคือลักษณะนิสัยของพระสังในตอนนี้นะคะ ที่เราเห็นได้ชัดในบทเรียนนี้ 1. กตัญญู 2. ซื่อสัตย์ 3. เฉลียวฉลาด 4. ขยันหมั่นเพียร ข้อที่ 6 ข้อใดเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง 1. พระสังหุงหาอาหารให้พระมารดา 2. พระสังไล่ไก่ป่าที่มากินข้าว 3. นางจันเทวีรู้ความจริงเรื่องพระโอรส 4. นางจันเทวีไปหาของป่า 5 6 แล้วข้อ 7 ค่ะ ข้อใดถูกต้องตามเนื้อเรื่อง 1. พระสังจับไก่ป่ามาทำอาหารให้พระมารดา 2. พระสังออกจากหอยสังเมื่ออายุ 15 ปี 3. ท้าวยศวิมลสั่งให้ประหารนางจันเทวี 4. นางจันเทวีเป็นผู้ทำลายหอยสัง ข้อที่ 8 ค่ะ เทพบุตรจุติมาบังเกิด กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย จะล้ำเลิศเพลิดพรายเมื่อปลายมือ ถึงจะตกน้ำก็ไม่ไหล ตกในกองกูลไม่สูญชื่อ จะได้ผ่านบ้านเมืองเลื่องลือ อึงอื้อดินฟ้าบาดาล จากบทประพันธ์นี้นะคะ ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง 1. พระสังนั้นมีความพิการมาตั้งแต่กำเนิด 2. พระสังมีร่างกายที่เป็นอมตะไม่มีวันตาย 3. พระสังจะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต หรือข้อที่ 4 ค่ะ พระสังเป็นมนุษย์ที่มีฤทธิ์เหนือกว่าเทพที่อยู่บนสวรรค์ ข้อที่ 9 ค่ะ จากบทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง ให้ข้อคิดในเรื่องใดที่เด่นชัดมากที่สุดคะ ข้อที่ 1 กฎแห่งกรรม ข้อที่ 2 ความรักของแม่ที่มีต่อลูก ข้อที่ 3 ความเชื่อในการทำนายของโหร หรือข้อที่ 4 ค่ะ ความอดทนและความเข้มแข็งของสตรี ข้อที่ 10 ค่ะ คำประพันธ์ในข้อใดก่อให้เกิดคุณค่าทางอารมณ์มากที่สุด 1. สวมสอดกอดบาทพระมารดา ซบเกศาพลางทางร้องไห้ แม่ปล่อยสังแตกแหลกไป ร่ำไรเสียดายไม่วายคิด หรือ 2 เมื่อนั้นพระกุมารเยี่ยมหอยแลหา ไม่แจ้งว่าองค์พระมารดา แฝงคาคอยอยู่ไม่รู้กาย หรือข้อที่ 3 เทพบุตรจุติมาบังเกิด กำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บุญญาธิการนั้นมากมาย จะเลิศล้ำเพลิดพรายเมื่อปลายมือ ข้อที่ 4 สงัดเงียบผู้คนไม่พูดจา เล็ดลอดออกมาแล้วผันผาย นั่งที่นอกชานสำราญกาย เก็บกวดทรายเล่นไม่รู้ตัว เฉลยค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ สังข์ทองนั้นเป็นละครที่เล่นมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยานั่นเอง ข้อที่ 2 นะคะ กษัตริย์ที่ทรงพระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องสังข์ทองขึ้นมาใหม่ ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยในตัวเลือกที่ 2 ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เพราะเหตุใดนางจันเทวีจึงคลอดลูกเป็นหอยสังข์ ก็เพราะว่าเป็นเพราะกรรมเก่าของนางจันเทวีนั่นเอง แต่ก็ได้ลูกที่ดีใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นผู้มีบุญญาธิการเป็นอย่างมากด้วย ข้อที่ 4 ค่ะ พระสังข์นั้นออกมาจากหอยสังข์เนี่ยเป็นเพราะเหตุใด ก็คือเพราะความกตัญญูของพระสังข์ที่ออกมาช่วยขับไล่ไก่ป่าที่จะมากินข้าวของมารดาที่ตากเอาไว้นั่นเอง ข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดคือลักษณะนิสัยของพระสังข์ที่ชัดเจนที่สุดเลยในบทนี้ ก็คือความกตัญญูของพระสังข์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่ถูกต้องได้แก่ นางจันเทวีเนี่ยเข้าไปหาของป่าก่อน ต่อมาพอนางไม่อยู่ใช่ไหม พระสังข์ก็เห็นไก่ป่ามากินข้าวของพระแม่ก็เลยขับไล่ไก่ป่าไปค่ะ ต่อมาพระสังข์ก็หุงหาอาหารให้พระมารดาเตรียมไว้หลังที่พระมารดานั้นจะกลับมา ส่วนสุดท้ายนะคะ พอนางจันเทวีก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องพระโอรสหอยสังข์ของตนเองนะว่าเป็นคนไม่ใช่เป็นหอยนั่นเอง ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อใดถูกต้องตามเนื้อเรื่อง ข้อที่ถูกต้องก็คือนางจันเทวีนั้นเป็นผู้ทำลายหอยสังข์ด้วยตนเองค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ จากบทนี้นะคะ บทนี้เนี่ยคำประพันธ์ที่สรุปได้ก็คือ พระสังข์เนี่ยเป็นผู้มีบุญญาธิการมากใช่ไหม เปรียบเสมือนกับเทพบุตรที่จุติมาเกิดนะคะ ก็คือเทพบุตรมาเกิด ที่ทำให้แตกต่างจากฝูงชนธรรมดาทั่วไป เพราะว่ามีบุญญาธิการที่สูง ตกน้ำก็ไม่ไหล ตกไฟก็ไม่ไหม้ใช่ไหม ถ้าได้ปกครองบ้านเมืองก็จะบ้านเมืองนั้นคือเจริญนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงนั่นเอง ทีนี้พระสังก็สรุปได้ว่าพระสัง ก็จะได้เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ บทละครนอกเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสัง ให้ข้อคิดในเรื่องใดที่เด่นชัดที่สุดคะ ข้อคิดที่เด่นชัดมากที่สุดก็คือการแสดงออกถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกใช่ไหม ถึงจะโดนระเห็จออกจาก เมืองก็ยังรักษาพระสังเอาไว้ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ จะเติบใหญ่ ข้อที่ 10 คำประพันธ์ใดที่ก่อให้เกิดคุณค่าทางอารมณ์มากที่สุด จาก 4 อันนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า บทที่ให้แสดงถึงอารมณ์ของ ตัวละครมากที่สุด ก็คือข้อที่ 1 ค่ะ สวมสอดกอดบาทพระมารดา ก็คือตัวพระสังใช่ไหม ที่กอดเท้าของแม่อยู่ เอาหัวซบ เอาผมเนี่ยซบไป แล้วก็ ร้องไห้ไปด้วยนะคะ ว่าแม่เนี่ยต่อยสังเนี่ยให้แตกและแหลกไปเนี่ย เขาร้องไห้เพราะความเสียใจแล้วก็เสียดายของหอยสังที่ตัวเอง ผูกพันมาตั้งแต่ยังเด็กนะคะ ตั้งแต่เกิดเลย